สแตมป์4ดวงขายได้150 ล้านบาทบ้านใดที่เก็บสะสมสแตมป์ไว้ต้องดูห้ามพลาดต้องดูให้ได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้นะครับเราจะมาพบกับเรื่องราวของสแตมป์ครับวันนี้ผมจะมาเรื่องราวของสแตมป์ซึ่งเป็นสแตมป์ที่เพิ่งถูกประมูลไปสดๆร้อนๆฟังให้ดีครับเพิ่งถูกประมูลไปสดๆร้อนๆในราคา150 ล้านบาทครับแลกกับสแตมป์4ดวงครับพี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับมีสแตมป์อยู่ที่บ้านเคยมีเคยเห็นแต่ไม่เคยสังเกตพี่ๆรบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสแตมป์เนี่ยต้องบอกเลยนะเป็นสิ่งสะสมของเราตั้งแต่สมัยเด็กนะสมัยเด็กๆสมัยตอนเราสมัยเรียนก็สะสมสแตมป์นะครับสแตมป์มาจากอะไรมาจากที่แปะจดหมายครับเป็นดวงตาไปรษณียากรที่แปะจดหมายแล้วได้มีการสะสมกันตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5จนจบมาถึงปัจจุบันครับพี่ๆท่านใดมีสแตมป์อยู่ที่บ้านรบกวนกด1กด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาคนละไลค์คนละแชร์สแตมป์4ดวงขายได้150 ล้านบาท150 ล้านบาทท่านฟังไม่ผิดแน่นอนครับสแตมป์แบบนี้เป็นสแตมป์ที่หาโคตรยากและถือว่าเป็นสแตมป์ที่จัดอันดับแพงที่สุดในโลกที่มีการซื้อขายกันในรอบปีนี้ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่มิตรฮะ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่อนงวันครับสวัสดีพี่วิมลนะสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่คุณพงศ์ครับสวัสดีพี่พิพัฒน์ครับสวัสดีพี่สายชนครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยใครที่มีสแตมป์อยู่ที่บ้านกด9กดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีทุกท่านครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินเครื่องลายครามกาน้ำชาครับนี่ไม่ว่าจะเป็นลายครามแบบนี้นะครับ blue and white หรือว่าจะเป็นเบญจรงค์หรือจะเป็นงานเขียนสีแบบนี้บอกเพื่อนๆเลยนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีแน่นอนนี่แบบนี้กาน้ำชาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่สำหรับกาน้ำชาบอกเพื่อนๆเลยนะครับผมยินดีรับซื้อเนี่ยให้ราคายุติธรรมแน่นอน1ใบสมบูรณ์สตาร์ท 10,000 1ใบสมบูรณ์สตาร์ท 10,000 ครับมาถึงอันนี้ครับนี่คือขันครับนี่คือขันที่ทำจากเงินถมด้วยทองครับพี่ๆจ๋าบ้านใดครับมีขันจากเงินทำจากเงินถมด้วยทองแบบนี้บอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฟังไม่ผิดแน่นอนครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนของพวกนี้มีค่า ของพวกนี้มีค่าเผื่อเพื่อนๆพี่ๆจะนำไปขายร้านทองและโรงรับจำนำห้ามโดยเด็ดขาด เพราะท่านจะได้แค่มูลค่าของโลหะเหล่านี้ครับใครมีของพวกนี้นะครับมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับบ้านใดครับ มีพระเครื่องพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ฮะผมบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับเช่าเพื่อนๆเนี่ยให้ราคายุติธรรมแน่นอนสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับตามหน้าจอแล้วเนี่ยตามหน้าจอตรงนี้นี่ตามหน้าจอตรงนี้แล้วท่านส่งรูปมาประเมินราคาผมหากของของท่านเนี่ยที่ส่งไลน์มาแล้วมีราคาเนี่ยผมจะรีบตอบกลับทันทีแต่ถ้าเกิดใครที่ส่งไลน์มาแล้วผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ตอบกลับกราบขออภัยก่อนกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะไลน์มันเยอะมันตอบไม่ทันจริงครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านก่อนเข้าโรงเรียนเรามาดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าสวัสดีทุกท่านครับมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่คือเหรียญ5บาทครับ สวัสดีพี่เจการครับสวัสดีพี่เจการครับสวัสดีพี่แบงค์น้องใหม่ครับเป็น FC แต่ไม่ค่อยได้ดูไลฟ์สดครับขอบคุณครับสวัสดีพี่สันติครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดี FC แฟนตัวยงทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ครับนี่คือเหรียญ5บาทครับ นี่คือเหรียญ5บาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญ5บาทแบบนี้เอามาขายผมยินดีรับซื้อนี่พี่ๆดูนะนี่ผมมีเต็มเลยดูแค่บนโต๊ะนี้ก็พอดูแค่บนโต๊ะนี้ก็พอครับเหรียญ5บาทแบบนี้ผมมีโคตรเยอะเลยนะพี่ๆดูครับนี่วันก่อนซื้อมา3เหรียญนี่2เหรียญนี้อยู่บนโต๊ะ2เหรียญนี้อยู่ที่เดิมนี่และซื้อมาใหม่อีก3เหรียญครับนี่คือเหรียญ5บาทครับ นี่คือเหรียญ5บาทรัชกาลที่9เป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันแต่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านครับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี้ไม่เคยสังเกตครับไอเหรียญ5บาทแบบนี้ขายได้นี่รอบก่อนมี3เหรียญนี้นี่อาทิตย์2วัน3วันเนี่ยซื้อ3เหรียญนี้มานี่พี่ๆดูครับเหรียญ5บาทมีราคาต้องเป็นปีนี้เท่านั้นนะดูนะครับใครมีเหรียญ5บาทรุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูครับถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีตามนี้คือปีพ.ศ. 2540นี่พี่ๆดูนะหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีตามนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับซื้อครับผมยินดีรับซื้อสภาพใหม่แบบนี้ครับสภาพใหม่แบบนี้อันละหมื่นสภาพใหม่แบบนี้อันละหมื่นครับนี่มีใหม่อยู่2เหรียญของเก่าแต่ถ้าเป็นสภาพเก่าแบบนี้ผมรับซื้อครับ1เหรียญ 4,000 บาท1เหรียญ 4,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับพี่จ๋า FC ท่านใดครับรู้แล้วครับเหรียญ5บาทที่ขายได้ต้องเป็นปีพ.ศ. 2540 เท่านั้นรบกวนพิมพ์เลข40แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนครับพิมพ์เลข40แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาเรามาศึกษาไปพร้อมๆกันเรามาศึกษาไปพร้อมๆกันครับของพวกนี้มีจริงอยู่ที่ทุกท่านจะหาเจอหรือ 5 บาทแลก10,000ครับ5 บาทแลก10,000 บาทใครมีเอามาขายผมใครมีเอามาขายผมได้พี่จ๋า capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์เลข40แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ capture ครับ capture แล้วพิมพ์เลข40แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่เลิศรักครับสวัสดีพี่เนตรนภาสวัสดีพี่สมหวังครับ5 บาทปี40ขายได้อันละหมื่นอันละ10,000 บาทแน่นอน capture แล้วพิมพ์40มาครับ มาวันนี้มีสแตมป์ราคา150 ล้านมาให้ดูวันนี้มีสแตมป์ราคา150 ล้านมาให้ดูครับใครอยากดูรอเลยใครอยากดูว่าสแตมป์ไอ้ที่มันมีราคาเนี่ยไอ้ดวงละ150 ล้านบาทเนี่ยมันต้องดูยังไงรบกวนครับรบกวนรอเลยจ้ะรอเลยใครที่รู้แล้วครับเหรียญ5 บาทมีราคาต้องเป็นปี40พิมพ์เลข40แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเลข40แล้วกดไลค์รัวๆมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญ50 สตางค์ครับ มานี่คือเหรียญ50 สตางค์ครับเหรียญ50 สตางค์พระราชพิธีกาญจนาภิเษกเหรียญรุ่นนี้ผลิตขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2539 ฟังให้ดีครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2539 เป็นเหรียญที่ผลิตมาโคตรเยอะผมเชื่อเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านครับมีเหรียญกาญจนาภิเษกรุ่นนี้อยู่ที่บ้านสวัสดีพี่ สิทธิศักดิ์ครับสวัสดียามเช้าครับคุณแบงค์สวัสดีคุณกิตนะครับสวัสดีน้องกิตนะฮะมาครับนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกครับออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2539 ใครมีเหรียญ50 สตางค์รุ่นนี้ดูให้ดีครับบางเหรียญขายได้อันละพันบางเหรียญขายได้อันละ 1,000 บาทครับดูให้ดีมาเรามาดูกันครับนี่ใครมีเหรียญ50 สตางค์กาญจนาภิเษกรุ่นนี้หยิบขึ้นมาครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับ เห็นอะไรไหมครับนี่คือเหรียญ50 สตางค์พระราชพิธีกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรกลับดูนะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้แล้วเป็นแบบพระเศียรกลับหมุนมาแล้วพระเศียรทิ่มลงแบบนี้ผมรับซื้อครับสภาพใหม่เหรียญละพันสภาพใหม่ๆนะฮะเอามาขายผมได้50 สตางค์กาญจนาภิเษกแบบนี้แลก 1,000 บาทครับแลก 1,000 บาทครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมครับมีราคาเฉพาะแบบพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับแบบพระเศียรตรงยังไม่มีราคาพี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับเหรียญ50 สตางค์กาญจนาภิเษกรุ่นนี้มีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับรบกวนพี่ๆจ๋าพิมพ์คำว่ากลับให้น้องหน่อยครับรบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับนี่อันนี้คือเหรียญ50 ตังค์นะนี่คือเหรียญ50 ตังค์ครับมีหลากหลายราคามีหลากหลายราคานี่แบบนี้ก็มีนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกปี39เหมือนกันบางบ้านเจอทีละเป็นพันเหรียญแต่บางบ้านไม่เคยดูครับแต่บางบ้านไม่เคยดูครับว่าเฮ้ยไอเหรียญแบบนี้มันขายได้เหรียญนี้มีมูลค่าอันละ300เหรียญ10 บาทเหรียญนี้ครับมีมูลค่าอันละ300 บาทดูนะฮะพี่พิพัฒน์แซ่อึ้งพิมพ์มาแล้วครับขอบพระคุณครับนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบพิเศษแบบพิเศษครับคือแบบอะไรแบบพระเศียรเอียงครับหมุนไปแบบนี้เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับพระเศียรเนี่ยตั้งเอียงในลักษณะแบบนี้ดูนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมยินดีรับซื้อถ้าเป็นสภาพใหม่เนี่ยอันละ500นะพระเศียรขวางแต่ถ้าเป็นสภาพเก่าแบบนี้เหรียญหนึ่ง200 ถึง 300 บาทครับพระเศียรขวางแบบนี้สภาพเก่าเหรียญละ200 ถึง 300ใครมีของพวกนี้นะครับมีแล้วอยากจะขายบอกเพื่อนๆพี่ๆนะตรงนี้เลย add ไลน์ ID ครับตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาฟังให้ดีครับหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาผมบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับซื้อผมยินดีรับซื้อครับนี่อันนี้พระเศียรขวางใช่ไหมอันนี้เป็นแบบพระเศียรกลับครับนี่ดูนะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้สภาพใหม่อันละ 2,000 สภาพใหม่นะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้เหรียญหนึ่ง 2,000 บาทแต่ต้องเป็นแบบนี้หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้นี่เห็นไหมครับพระเศียรกลับแบบนี้มารับเงินสดไปได้เลยมารับเงินสดไปได้เลยครับมาจากพี่ๆจ๋าใครที่รู้แล้วครับเหรียญกาญจนามีราคาเนี่ย2เหรียญเนี้ยมีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับรบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจมาครับพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่ผมมีอะไรมาให้ดูนี่คือเหรียญเงิน1บาทตราแผ่นดินครับมีเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านดูเหรียญนี้แล้วไม่เข้าใจ <coughs> นี่คือเหรียญเงิน1บาทตราแผ่นดินครับเป็นเหรียญเงิน1บาทที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าสภาพสวยๆใครมีเอามาขายผม 50,000 ใครมีเอามาขายผมเหรียญละ 50,000 นี่ราคานี่ตรงนี้จะเขียนว่าบาทหนึ่งนะครับกรุงสยามรัชกาลที่5เหรียญรุ่นนี้ถ้าเป็นแบบธรรมดาเหรียญหนึ่งอยู่ประมาณ500 บาทเหรียญรุ่นนี้ถ้าเป็นแบบธรรมดาเหรียญหนึ่งจะอยู่ประมาณ500 บาทแต่เหรียญนี้มีความเป็นพิเศษครับเหรียญนี้มีความเป็นพิเศษมีโค้ดลับฟังให้ดีเหรียญนี้มีโค้ดลับนี่อ่ะมาชี้แจงเลยจะได้ไปเร็วๆใต้คำว่าบาทหนึ่งครับทุกท่านดูนะใต้คำว่าบาทหนึ่งจะมีโค้ดลับของเลข2ตัวอยู่จะมีโค้ดลับของเลข3ตัวนี้อยู่ใครมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินรุ่นนี้เหรียญ1บาทตราแผ่นดินรุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูครับหยิบขึ้นมาดูใต้คำว่าบาทหนึ่งถ้าทุกท่านเห็นเลขแบบนี้คือเลข120แบบนี้ผมรับซื้อครับผมรับซื้อนะฮะแต่ต้องเป็น120กลมแบบนี้นะศูนย์กลมแบบนี้วิธีดูครับวิธีดูพอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับ เพื่อนๆพี่ๆดูนะวิธีดูนะครับระหว่างปากบนกับปากล่างเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่จะเห็นหนวดเส้นนี้จะเห็นหนวดเส้นนี้ครับระหว่างปากบนกับปากล่างครับจะมีหนวดหนึ่งเส้นที่ทะแยงลงมาใครที่มีเหรียญ1บาทรัชกาลที่5แล้วเป็นรศ120แบบนี้แล้วเป็นสภาพสวยครับเดี๋ยวให้ดูนะไม่รู้จะขยายได้หรือเปล่า เห็นหนวดไหมครับใครเห็นหนวดพิมพ์คำว่าหนวดให้ผมหน่อยครับระหว่างปากบนถึงปากล่างครับใครเห็นหนวดเส้นนี้พิมพ์คำว่าหนวดให้ผมหน่อยครับมาเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับแบบนี้หายากและขายได้จริงครับมาใครเห็นหนวดเส้นนี้ระหว่างปากบนแล้วถึงปากล่างกด พิมพ์คำว่าหนวดแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับนี่หนวดอยู่ตรงนี้หนวดอยู่ตรงนี้ครับหนวดอยู่ตรงนี้คือนี่ฮะมันเป็นเส้นทะแยงครับแต่ขออนุญาตเรียกว่าหนวดนะนี่เห็นไหมระหว่างปากบนถึงปากล่างนี่มาใครที่รู้แล้วครับใครที่เห็นหนวดพิมพ์คำว่าหนวดให้ผมหน่อยครับ มาเส้นนี้มีความสำคัญเส้นนี้มีความสำคัญครับเกิดขึ้นเฉพาะในรศ120เท่านั้นเป็นเส้นที่ทำให้ท่านระมัดระวังว่าเฮ้ยไอเส้นแบบนี้ มันมีจริงนะและมันมีเฉพาะในรศ120ป้องกันการปลอมแปลงและป้องกันการลอกเลียนแบบครับป้องกันการปลอมแปลงและป้องกันการลอกเลียนแบบเหรียญรุ่นนี้มีราคาอันหลักหมื่นต้องเป็นรศนี้เท่านั้นคือรศ120ครับดูให้ดีนะต้องเป็นรศนี้เท่านั้น capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์เลข120แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ใคร capture แล้วพิมพ์เลข120แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับส่งรูปประเมินราคา add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับดูฮะใครเห็นเลข120พิมพ์120แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ มาจ้ะมาจ้ะของแบบนี้มีจริงและสามารถขายได้จริงครับของแบบนี้มีจริงและสามารถขายได้จริงใครมีแบบนี้เอามาขายใครมีแบบนี้เอามาขายผมครับ1เหรียญสภาพสวยๆอันละ50,000อันละ50,000 บาทนะจ๊ะพิมพ์เลข120มาครับใครเจอแบบนี้ไปเดินเจอตามแผงพระไปเดินเจอตามบ้านเพื่อนนะครับเจอแบบนี้ฟ้าเลยนะฟ้าเลยนะพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งเห็นหนวดปุ๊บจ่ายตังค์เลยเขาร้องเท่าไหร่มาก็จ่ายไปเลยครับนี่คือจุดสังเกตความแพงแบบนี้ถ้าไปเจอตามแผงพระเขาจะเรียกว่าฟุกครับเขาจะเรียกว่าฟุกไปเจอของแพงในราคาที่ถูกมากๆครับมาครับขอบพระคุณครับรายการต่อไปครับอันต่อไปครับนี่คือเหรียญ1บาทครับ นี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9เป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับแต่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านฟังให้ดีครับแต่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี้ไม่เคยสังเกตครับเหรียญคู่นี้ผมรับซื้อ 20,000 บาท2เหรียญนี้ครับผมรับซื้อถึง 20,000 บาทใครมีเหรียญบาทแบบนี้ต้องดูให้ได้ห้ามพลาดครับนี่คือเหรียญ1บาทที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับแต่เพื่อนๆพี่ๆไม่เคยสังเกตเหรียญ2เหรียญนี้ครับเดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ก่อนเหรียญ2เหรียญนี้มาต่างสถานที่ฟังให้ดีครับมาต่างสถานที่แต่ผมนำมาจัดเข้าคู่กันมาเรามาดูเหรียญนี้ก่อนนี่คือเหรียญ1บาทครับที่เราใช้จ่ายดูนะมีแบบนี้ไหมใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อใครมีเหรียญ1บาทแล้วเป็นแบบนี้นะครับผมรับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ1บาทแบบนี้ครับแลก 10,000 บาทอันนี้เป็นแบบพักเป็นแบบก้อยทั้ง2ด้านนะครับนี่ดูที่ขอบไม่มีร่องรอยการเจียไม่มีร่องรอยการทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ1บาทแลก 10,000 ครับฝั่งพระเศียรก็เหมือนกันใครเจอแบบนี้เอามาขายผมนี่ฝั่งพระเศียรเหมือนกันหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนเห็นไหมถ้าเป็นแบบหัวทั้งสองด้านแบบพระเศียรทั้งสองด้านแบบนี้มีราคาอ่ะผมประกบให้ดูขอบก่อนเดี๋ยวมีดราม่าอีกมันไม่มีจริงหรอกแม่งก็ต้องเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้เอาเป็นว่าใครเชื่อก็ดูครับใครไม่เชื่อไม่ต้องดูเพราะเอาสำหรับคนที่เชื่อนะคนที่จะได้เงินผมคือคนที่เชื่อครับใครที่จะได้เงินผมคือคนที่เชื่อ ดูนะฮะเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงให้ดูอีกหนึ่งรอบครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับป๊าบเห็นไหมครับก้อยสองด้านหยิบขึ้นมาเหรียญนี้ครับแล้วหมุนฮะหัวสองด้านแบบนี้ใครมีไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เหรียญ20เหรียญ500เหรียญ50ตังค์เหรียญ2บาทเหรียญอะไรก็แล้วแต่หยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบสองหัวแบบนี้หยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบสองหัวแบบนี้ผมรับซื้อครับ1บาทแลก 10,000 ครับ1บาทแลก 10,000 บาทครับมารับเงินสดได้เลยมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับมาครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับไปครับอันดับต่อไปครับ อันดับต่อไปครับผมมีนี่มาให้เพื่อนๆดูนี่คือเหรียญต่างประเทศครับนี่คือเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครเจอแบบนี้ใครมีเหรียญแบบนี้ระมัดระวังท่านอาจจะมีโชคท่านอาจจะมีโชคครับบางบ้านรับเงินทีเป็นหมื่นเป็นแสนครับบางบ้านรับเงินทีเป็นหมื่นเป็นแสนนี่คือเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆว่าเหรียญแบบนี้มีราคาใครมีเหรียญแบบนี้ห้ามนำไปขายร้านทองห้ามนำไปขาย หลอมเป็นเงินนะบอกเลยนะครับแบบนี้นะฮะเหรียญหนึ่งสตาร์ทที่เหรียญละ 3,000 ถึงเหรียญละ 500,000 บาท 3,000 ถึง 500,000 บาทซ้ายมือนี่ก็ 3,000 ถึง 500,000 บาทครับแบบนี้อันละ 1,000 แบบนี้อันละ 2,500 ใครมีของพวกนี้นี่พี่ๆดูพี่ๆทั้งหลายดูไว้เลยครับเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศมีค่าเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศมีค่าเพราะแบบนี้มาเปลี่ยนเป็นเงินแบงก์จีนเหรียญจีนของเก่าทุกชนิดเนี่ยพี่ๆลองดูลอง add ไลน์ ID เข้ามาครับนี่คือเหรียญที่อยู่ในยุคในพลหยวนซื้อไข่นี่แบบนี้มีปลอมเยอะมากๆนะมีการทำปลอมขึ้นเยอะมากๆนะครับระมัดระวังในการเล่นหานะระมัดระวังในการเล่นหานะครับใครมีเยอะๆผมรับซื้อใครมีเยอะๆใครมีเหรียญ2เหรียญผมก็รับซื้อครับให้ราคายุติธรรมแน่นอนสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะรับประกันครับรับประกันนะใครมีพวกนี้เอามาขายผมมารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านครับมารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนี่เหรียญแบบนี้มีจริงนะบางบ้านเจอทีหนึ่ง300เหรียญนะบางบ้านเจอทีละ300ถึง400เหรียญนะครับสำหรับเหรียญต่างประเทศนะครับใครมีของพวกนี้มีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ID ครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมาประเมินราคาหากของเพื่อนๆพี่ๆที่ส่งมามีราคาผมจะตอบกลับพี่ๆทันทีแต่ถ้าเกิดพี่ๆส่งมายังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวครับไปครับขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับมีอะไรให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับพี่จ๋าบ้านใดครับมีพระเครื่องครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนำพระเครื่องของท่านมานี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับรับซื้อทุกสภาพนะนี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับแบบนี้ครับเป็นเหรียญเสื้อเกาะเมืองเพชรครับแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญเสื้อเกาะเมืองเพชรฮะสักครู่นะครับ มาใครที่มีพระเครื่องนะครับ พระบูชานะครับ มีแล้วอยากจะขายบอกเพื่อนๆพี่ๆเลย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนี่เหรียญพระเจ้าตากเหรียญพระยาพิชัยครับไม่ใช่เหรียญพระเจ้าตากเหรียญพระยาพิชัยดาบหักเพื่อนๆพี่ๆดูศึกๆแบบนี้ศึกๆแบบนี้ผมยังรับเช่าเลยใครมีนะครับ พระเครื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ มีแล้วอยากจะปล่อยมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมนะ สามารถ add ไลน์ ID ครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับนี่หลวงพ่อแดงนะฮะรับหมดเลยหลวงพ่อแดงหลวงปู่ทวดครับนี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับจิ๋วแต่แจ๋วอันนี้เป็นเม็ดแตงครับมีราคาตั้งแต่หลักพันบางเม็ดสวยๆบล็อกนิยมหลักหมื่นใครมีนะครับเม็ดจิ๋วๆแบบนี้นะฮะอย่านำไปทิ้งอย่านำไปขว้างครับพระเครื่องมีค่ามากกว่าที่ท่านคิดครับนี่อันนี้เป็นพระคำหมากคำข้าวครับอันนี้เป็นพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นพระที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีแบบนี้ผมรับเช่าใครมีพระเครื่องแบบนี้ผมรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับนำพระเครื่องของท่านไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ามาครับมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่ก่อนจะไปดูสแตมป์มีนี่มาให้ดูอีกหนึ่งอย่างฝากอีกหนึ่งเหรียญครับก่อนจะไปดูสแตมป์ฝากอีกหนึ่งเหรียญครับมาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับนี่คือเหรียญ1บาทครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑครับเป็นเหรียญปี17ใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑรุ่นนี้กด9กดหัวใจรัวๆมาครับ กด9กดหัวใจรัวๆมาครับใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้ครับปี17นี่เหรียญนี้ผมซื้อมาเหรียญหนึ่ง400เหรียญนี้ครับซื้อพี่เขามาในราคาเหรียญละ400บาทนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปี17ครับใครมีเหรียญรุ่นนี้กด9กดหัวใจรัวๆมาครับมาระหว่างรอเพื่อนๆนะครับระหว่างรอเพื่อนๆเข้าห้องเรียนนะฮะมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่คือเหรียญ1บาทปี17ใครมีกด9มาใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับกด9มาบางเหรียญอันละเป็นหมื่นบางเหรียญอันละ30,000แต่วันนี้อันนี้อันนึงหลักร้อยครับอันนี้เหรียญ1บาทตราครุฑปี17หลักร้อยดูนะ ใครที่มีเหรียญ1บาทปี2517แล้วเป็นเหรียญครุฑแบบนี้หยิบขึ้นมาดูครับหยิบขึ้นมาดูเพราะบางเหรียญจะเป็นแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนนะ เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมฮะนี่ดูนะครับหยิบขึ้นมาครับแล้วหมุนครับนี่เห็นอะไรไหมมีใครเห็นความผิดปกติอะไรของเหรียญเหรียญนี้ไหมครับมีใครเห็นความผิดปกติอะไรของเหรียญเหรียญนี้ไหมครับดูนะเฉลยดีกว่านี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปี2517เหรียญเหรียญนี้เป็นแบบพระเศียรเอียงครับโดยปกติทั่วไปเราจะเจอแต่แบบพระเศียรกลับแต่เหรียญเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญแบบพระเศียรเอียงสภาพแบบนี้อันหนึ่ง300-400นะแต่ถ้าเป็นสภาพใหม่พระเศียรเอียงเหรียญละพันแต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงสภาพใหม่อันละ 3,000 ครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงสภาพใหม่อันละ 3,000 ดูนะ หยิบขึ้นมานะครับ แล้วหมุนครับ หยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุน ถ้าเป็นแบบพระเศียรเอียง ผมรับซื้อครับ ให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอน add ไลน์ ID เข้ามาได้ครับ พี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับ ที่กด9มาหรือพี่ท่านใดที่รู้แล้วครับ เหรียญ1บาทตราครุฑปี 17 มีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรเอียงเท่านั้น รบกวนพิมพ์คำว่าเอียงแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนพิมพ์คำว่าเอียงแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมนะครับ แบบนี้ขายได้ใหม่ๆเหรียญละพันใหม่ๆเหรียญละพันมีราคาเฉพาะอะไรครับ พระเศียรเอียงเท่านั้นนะฮะพระเศียรเอียงกับพระเศียรตรงเท่านั้น พระเศียรกลับยังไม่มีราคาครับ พี่จ๋าใครที่รู้แล้วครับ พิมพ์คำว่าเอียงแล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยจ้ะมาครับมาครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านพี่มิตรพิมพ์มาแล้วจ้ะขอบพระคุณครับมาเรามาดูนี่กันดีกว่า วันนี้ครับ พี่จ๋าผมมีสแตมป์มาให้ดู ผมมีสแตมป์มาให้ดูสแตมป์4ดวงนี้เพิ่งผ่านงานประมูลบริษัทเทเลทบี้ ไปในราคาฟังไม่ผิดแน่นอนครับ150 ล้านบาทโหแม่งเป็นเงินโคตรเยอะเลย บอกทุกท่านนะครับ150 ล้านบาท เป็นเงินโคตรเยอะเลย นี่คือสแตมป์ที่ตอนนี้มีมูลค่ามากที่สุดในโลก แต่นับเฉพาะปีนี้นะครับ เพราะสแตมป์บางดวงเนี่ยมีมูลค่า 500 800 ล้าน มีบ่อยทั่วไปครับ แต่ 4 ดวงนี้เพิ่งประมูลสดๆร้อนๆเพิ่งได้ค้นพบเจอแล้วนำออกมาประมูลครับ ในราคา 150 ล้านบาท เรามาดูกันครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาเดี๋ยวขอเปิดข้อมูลก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอเปิดข้อมูลก่อน นี่คือสแตมป์ครับ มาจ้ะมาจ้ะนี่คือสแตมป์24 เซนของประเทศอเมริกาครับ พี่ๆดูนะ พี่ๆบ้านใดครับ มีสแตมป์ต่างประเทศแบบนี้อยู่ที่บ้าน มีสแตมป์แบบนี้อยู่ที่บ้าน เอามาขายผม ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับ ผมยินดีรับซื้อในราคาเนี่ย ยุติธรรมแน่นอน ใครมีสแตมป์พวกนี้เจอ อย่านำไปทิ้ง 4 ดวงนี้นะครับ ที่ท่านเห็นตามหน้าจอ มีมูลค่านี่อ่ะ มีมูลค่าถึง 150 ล้านบาทนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เพจ Lecture Book นะครับ ที่เอื้อเฟื้อภาพนะครับ ให้เครดิตนะครับเพจ Lecture Book นะครับ มีข้อมูลพวกนี้อยู่มากมายครับ ผมก็เลยนำไปดึงข้อมูลแบบนี้มา ให้เพื่อนๆได้ดูว่า เฮ้ย ไอสแตมป์แบบนี้ไอ4ดวงที่มันขายได้เนี่ย มันต้องมีลักษณะยังไง นี่คือสแตมป์24 เซนครับ ของประเทศอเมริกาเพื่อนๆพี่ๆดูนะ สแตมป์4ดวงนี้นะครับ มีลักษณะพิเศษคือพิมพ์เครื่องบิน พิมพ์เครื่องบินที่อยู่ในรูปนะครับ กลับหัวเพื่อนๆพี่ๆดูนะ สแตมป์รุ่นนี้ผลิตขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2461 หรือว่าอยู่ในยุครัชกาลที่ 6 นะครับ ซึ่งสแตมป์พวกนี้เราสามารถพบเจอได้ทั่วไป แต่หลายๆท่านนะที่นี้ไม่เคยสังเกตครับ สแตมป์แบบนี้มีค่านะ สแตมป์แบบนี้มีค่านะครับ 1 ดวงนะฮะผมว่าหลายสิบล้านบาท 4 ดวงนี้ประมูลไปถึง 150 ล้านบาทครับ พี่ๆจ๋าใครมีสแตมป์แบบนี้ดูนะ ดูนะ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติสแตมป์อันนี้ให้ฟังครับ สแตมป์อันนี้นะครับ เมื่อคนที่ชื่อ วิลเลียมโทมัสลูบี้นะครับไปซื้อสแตมป์รุ่นนี้ที่ทำการไปรษณีย์1แผ่นซึ่งมีจำนวน100ดวงเพื่อส่งจดหมายและเขาได้สังเกตเห็นว่าสแตมป์ที่เขาซื้อมาเนี่ยมันมีความผิดปกติเป็นสแตมป์ที่ผิดพลาดเขาจึงได้ไปกลับไปขอซื้อสแตมป์ที่ไปรษณีย์อีกแต่ไปรษณีย์ไม่ขายให้ครับไปรษณีย์นำสแตมป์ที่เหลือไปทำลายซึ่งสแตมป์ชุดนี้ได้หลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือคนชื่อวิลเลียมโทมัสลูบี้เนี่ยจำนวน1แผ่นคือ100ดวงในราคา24เหรียญ US ฟังให้ดีครับสแตมป์4ดวงนี้ราคาต้นทางคือ24เหรียญ US ถ้าคูณเป็นเงินไทยเนี่ย24 600 720 บาทครับแต่กาลเวลาครับแต่กาลเวลาผันแปรเปลี่ยนไปครับกาลเวลาผันแปรเปลี่ยนไปสแตมป์4ดวงนี้ หลังจากที่เขาได้มาเขาได้ต่อขายต่อให้กับพ่อค้าในฟิลาเดลเฟียครับไปในราคา 15,000 เหรียญซึ่งในขณะนั้นเงิน 15,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินที่เยอะมากๆแต่ครับแต่ฟังให้ดีครับแต่ถ้า คุณโทมัสวิลเลียมเนี่ยคุณวิลเลียมโทมัสเนี่ยเก็บสแตมป์4ดวงนี้ไว้แล้วนำมาประมูลณเวลานี้ครับตอนนั้นก็ขายไป 15,000 เหรียญคือ 450,000 บาทแต่ถ้าเกิดคุณโทมัสเก็บไว้ถึงปัจจุบันแล้วนำสแตมป์ชุดนี้ออกมาประมูลในเวลานี้สแตมป์ชุดนี้จะแปรเปลี่ยนจากเงิน 6-7 หมื่นอ่ะเป็นเงินถึง150 ล้านบาทครับ150 ล้านบาทใครมีสแตมป์นะสแตมป์เก่าสแตมป์ใหม่นะครับบอกเลยนะผมยินดีรับซื้อนะถ้าเป็นสแตมป์ไทยนะครับบอกเลยรุ่นใหม่ๆโดนลดเปอร์เซ็นต์หมดเลยขั้นต่ำเนี่ย 20-30% นะแต่ถ้าเป็นสแตมป์แบบที่ผมกำลังตามหาใครมีแบบนี้โคตรโชคดีเลยติดต่อผมมาเดี๋ยวผมขอเป็นอาสาเป็นนายหน้าขายให้150 ล้านบาทผมเอา 3% พอได้โหได้เยอะแยะมากมายแล้วว่าเอาตามนี้นะครับใครมีสแตมป์แบบนี้ใครมีสแตมป์แบบนี้เอามาขายผมเอามาขายผมหรือค้นเจอแล้วเก็บสะสมให้ดีๆครับสแตมป์4ดวงนี้มีมูลค่า150 ล้านบาทครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับสแตมป์4ดวง150 ล้านสแตมป์4ดวงครับ150 ล้านบาทใครมีโคตรโชคดีเลยเจอทีเดียวรวยรวยเลยครับแบบนี้ครับใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับ มาจะแบบนี้มีจริงนะสาระแบบนี้หาดูที่ไหนไม่ได้นะครับต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆนะสาระแบบนี้นะครับหาดูที่ไหนไม่ได้นะฮะและของพวกนี้สามารถขายได้จริงของพวกนี้ครับสามารถขายได้จริงเปลี่ยนเงินได้จริงครับใคร capture แล้วกด1กด9กดหัวใจมาครับมาขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนี่ฮะนี่มาเรามาดูกันนี่แบบนี้ดวง4ดวง150 ล้านบาทสแตมป์เปลี่ยนชีวิตสแตมป์เปลี่ยนชีวิตครับ capture ครับ capture เก็บไว้ให้ลูกหลานท่านดู capture แล้วกด1กด9มาครับ4ดวง 150 ล้านบาทครับ เปลี่ยนชีวิตกันไปเลยนะ ใครเจอสี่ดวงนี้เป็นมหาเศรษฐีไปเลยครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ กับสแตมป์ที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านดูครับ ดูสังเกตตามแบบที่ผมบอก คนไม่เชื่อไม่ต้องดูครับ ของพวกนี้มีข้อมูลจริง ผมไม่ได้เอามาปั้นข่าวหรือว่าเอามาหลอกลวงไปเช็คดูได้ครับ ของแบบนี้ประมูลไปจริงหรือเปล่า และขายรับเงินจริงหรือเปล่าใครมีของพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับ พระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับ ส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านที่ส่งรูปมาแล้วมีราคาผมจะรีบตอบกลับ แต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆที่ส่งมา แล้วยังไม่มีราคากราบขออภัยครับ ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะ เพราะตอนนี้นะครับไลน์มันเยอะมากมันตอบเพื่อนๆทุกท่านไม่ทันจริงๆครับ วันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง 555 ท่านไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะสแตมป์บางดวงเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ